ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
วันนี้พ่อลูกล่องเหงครับ
เล่งหงป้าโถ่เอ้ย
พ่อลูกเล่งหงมานั่งอยู่ที่ร้านอำแดงไต้ฝุ่นครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
เดิมทีเนี่ยอำแดงไต้ฝุ่นเนี่ยอยู่แถวๆสุขุมวิทนะ
ครับ
ตอนนี้นะครับเขาย้ายร้านอำแดงไต้ฝุ่นมาตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับผม
ชื่อว่าอำแดงไต้ฝุ่น by The River นั่นเองครับตั้งอยู่ที่โครงการบางกอกสแควร์พระราม 3นะครับ
ครับผม
เปิดแบบยาวๆเลยนะท่านผู้ชมครับ 11 นาฬิกาถึง
ใช่ฮะ
5 ทุ่มร้านนี้มีเมนูอร่อยอร่อยมากมายใช่ไหมครับนิก
ใช่แล้วครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องพูดถึงมาตรการโควิดกันสักนิดนึงพวกเรานะฮะมาถ่ายทำในวันนี้ทีมงานแล้วก็พิธีกรเนี่ยตรวจสวอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาก็จัดโซนให้เราถ่ายทำไม่ได้พบเจอกับลูกค้านะครับ
ครับ ครับผม เมนูแรกเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำเผาครับนี่ครับ
นี่เลยครับ
นี่3 ตัว 1 กิโล
ถูกต้อง
ใหญ่มากไอ้ตัวเดียวเยอะไป ตัวเดียวใหญ่ไป ตัวหนึ่งคุณกินคำเดียวหมด
ดี
ไอ้นี่เลี้ยงยากเว้ย
ดีมากๆบอกก่อนนะว่าหนึ่งเลยคือสดมาก
สดไหม
สดแบบเฮ้ยว่าไงอ่ะ
ไอ้นั่นก็สดแบบ
อ๋อสดปะ
โดนตัวอะไรมาก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่คือต้องบอกก่อนนะว่าหนึ่งสดแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาได้มาตรฐานนะเพราะว่า3ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็น1โล
เมนูแรกผ่านไป มาเมนูที่สองดีกว่าเมี่ยงปลากระพงทอดนั่นเองนะครับผม
ครับผม อยากชมว่าเมี่ยงคำของเขาเครื่องครบมากนะครับมีทั้งถั่วทั้งขิงนะแล้วก็พริกหอมแดงรวมถึงมะนาวหั่นมาด้วยนะ เป็นไง เด็ดดวง
อร่อยกว่าสวนลุมที่ไปตอนเด็ก
โอ้โหเป็นไง
ที่สำคัญก็คือ เนื้อปลากระพงเนี่ยมากินกับน้ำซอสตัวที่มีมะพร้าวขูดเข้าไปอยู่ในนี้เป็นเมี่ยงที่สมบูรณ์แบบมาก
ฮะ ครับผม
สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณต้องสั่งที่เวลาคุณมาที่อำแดงไต้ฝุ่น by The River ครับผม
ครับผมนะฮะแล้วเมนูต่อไปนั่นก็คือเมนูนี้ฮะข้าวผัดมันกากหมูนั่นเอง อยากให้ป๋าลองชิม
กากหมูเป็นไง
ปกติเรากินกากหมูเนี่ยมันจะมีความกรอบและแข็งและแห้ง แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นกากหมูที่ ด้านในเนี่ยมันยังนุ่มอยู่
ยังมีเจลาตินอยู่
ใช่ใช่เวลา
กากหมูยังมีเจลาตินอยู่
กัดเข้าไปเนี่ยมันเหมือนมันยังมี texture ของตัวหมูอยู่ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าแบบเป็นกรอบขนาดนั้น
มีความนุ่มนิดหนึ่ง
ใช่แล้วความมันเนี้ยพอมันไปคลุกกับข้าวอ่ะมันอร่อย แล้วที่สำคัญคือมันไปเจอกับตัวนี้พริกน้ำปลา
โอ้โห
มันจะมีกลิ่นของกระเทียมกลิ่นของพริกแล้วก็กลิ่นของตัวน้ำปลาเนี้ยมันจะเข้ากันได้ลงตัวแล้วแบบโอ้โห โคตรดี
เอาแม่ 3เมนูผ่านไปผมว่าท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยผมว่าเอาโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยขึ้นมาจองโต๊ะด่วนเลยครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับร้านก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม
ใช่
ยาวๆเลยนะครับ
จัดไปเลย
โทรมาจองเลยบอกว่าพ่อลูกเล่งหงแนะนำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่ามาที่ร้านนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย
มาอะไรกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ยเมื่อช่วงที่แล้วแนะนำไป3เมนูบอกเลยว่าท่านผู้ชมต้องรีบมาเลยครับร้านนี้อำแดงไต้ฝุ่น
ครับ
by The River นะครับผมร้านเขาตั้งอยู่ที่โครงการบางกอกสแควร์พระราม 3 เปิดทุกวันตั้งแต่
ครับ
11 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มยาวๆไม่มีพักเบรกเลยนะ
ครับผม
มาเวลาไหนก็พร้อมบริการเลยนะครับคุณมาแล้วต้องสั่งสะดวกสบายมากกับเมนูที่ชื่อว่า
เนื้อปูก้อนจัมโบ้ผัด spicy crab ครับผม
นี่ครับผม ซอสไต้ฝุ่นเนี่ย เจ้าของคือคุณใหญ่นะผมรู้จักอยู่แกไปร่ำเรียนวิชาทำไอ้ตัวกระเทียมมันเนี้ยที่ฮ่องกงเลยนะ ร่ำเรียนมาเลยนะ
เป็นสูตรจากฮ่องกงเลย
ดูสิครับท่านผู้ชมเนื้อปูเป็นตอนๆเลย
โอ้โหเป็นชิ้น
<laughs> เป็นชิ้นๆเลยเป็นก้อนใหญ่ๆ
โหใหญ่มาเริ่มเลยนะ
กินแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าซอสไต้ฝุ่นเนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่
หอมแล้วก็กระเทียมแห้งมาก
ใช่บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านของเขา
ถือว่าดีเลยล่ะท่านผู้ชมครับเมนูนี้บอกเลยว่าชิมแล้วชอบมากกับเมนูที่ชื่อว่า
เนื้อปูก้อนจัมโบ้ผัด spicy crab นั่นเองครับ
นี่นะครับมาแล้วต้องสั่งนะไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย ก็ฝากไว้เลยนะอย่างที่บอกไว้ว่าของทุกอย่างของเขานี่คุณภาพแล้วก็มีการล่ำเรียนมาจากต่างประเทศอำแดงไต้ฝุ่น by the river นะฮะเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มตั้งอยู่ที่โครงการบางกอกสแควร์พระราม 3 นั่นเองครับและยังไม่หมดเท่านี้นะที่ร้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็ยังมีบริการจัดเลี้ยงสังสรรค์อีกด้วยนะครับผมรวมถึงที่นี่เนี่ยก็ยังมีเน่ของหวาน
ครับ โหน่ากินมากเลย
ใช่แล้วก็ชื่ออำแดงไต้ฝุ่นเลย
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเลี้ยงผมต้องมอบให้เลยครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรตอนนี้มีสูตร original นะครับผสมน้ำตาลนะครับและอีกหนึ่งสูตรที่มาใหม่เลยขายดีมากนั่นก็คือขิงผงสูตร 100% ไม่มีน้ำตาลหาซื้อดื่มได้ที่
ครับ
Lotus Big C Max Value CJ Express Villa Market รวมไปถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยสนใจสั่งซื้อไปจำหน่ายติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
และอีกหนึ่งผู้ใจดีครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนั่นเองครับน้ำปลาร้าปรุงสุกอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานั่นเองหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงมอบไปเลยครับป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย บรรยากาศก็ดี อาหารก็เยี่ยมขนาดนี้ ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พ่อลูกเล่งหงแนะนำร้านนี้เลยจ้า รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าคุณเดินทางไปที่ไหนนะครับ แล้วเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่แล้วก็อย่าลืมเดินเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้นะจ๊ะ เพราะไม่งั้นแล้วก็เฮียซ้งตีตายนะครับ